เอาพี่น้อง <laughs> พ่อคือเก่าละพ่อกันคือเก่า มื้อนี้มาหาปลา หาแนวปลาไปปล่อย พี่น้องเอ้ย อยากได้ปลาปล่อยมาหาน้ำแรงธรรมชาติจังซี่ล่ะ พากันมา ย่างเป็นวงกลมจังซั่นล่ะนั่นซุ่มกันวานเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มมันจังถืกดี เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ หนองบ่ใหญ่ หม่องมีน้ำก็สิมีอยู่ประมาณจัก5-6 ไร่นี่แหละพี่น้อง หนองน้อย เป็นหม่องพัก น้ำพักหยังเนาะพี่น้องดีกว่าไหลทิ้งไป พ่อแม่เพิ่นพากันมาเฮ็ด หลวงพ่อเพิ่นมีแนวความคิดว่าไปกั้นหันตันหันเปียงพ่องัวควายได้กินน้ำกินทา ไหลลงไปแล้วก็แล้วเลยเฮาไปคั่นไว้ก็งัวควายมาเลี้ยง โคกน้ำเขาก็สิพ่อได้ลงมากิน ก็เตือนลูกบ้านไทยบ้านนี่ล่ะมาเฮ็ดซอยกัน ต่อมาก็ได้ ทุนมาสนับสนุน มาปรุงแต่งขึ้นมาอีก ผู้ข้าก็ได้มาเฮ็ดน้ำหมู่อยู่ เฮ็ดตาน้ำล้น เฮ็ดคลองโซนออกไปทางฝุ่นละพี่น้องฝุ่น ทางหม่องพ่อใหญ่ชัยเล่ากลางม่องยามม่องอยู่พุ่นล่ะ ตาน้ำล้นมันสิอยู่ทางฝุ่นพี่น้อง พยายามปรับปรุงบูรณะขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้อง เอาคันได้เราเอื้อนเด้อ คันได้เราเอื้อน หอยจุ๊บบ่เอาดอกหอยจุ๊บหอยขม ฟังแต่ซื้อแล้วก็ขมแล้วบ่อยากกินดอก เอาละแม่ปลาปล่อยเฮาบ่ต้องไปเลือกดอก ว่าจะ หอดบวกหอดรังปล่อยมันก็ใหญ่เองดอก สำนี้ล่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน ก็ มีแนวเว้าสู่ฟังเท่านี้ล่ะ บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย